โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง JulinZee นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม ARK ชื่อเต็มๆก็คือ Ark Survival Evolved นะ ตอนนี้จะเป็นเทศกาลของ Easter Egg ด้วยนะ EP นี้ก็เริ่มด้วยกับต้อนรับไอ้นี่เลยแล้วกันนะ Easter Egg เซิร์ฟที่เราจะมาเล่นกันในนี้เป็น Unoff นะ เป็นเซิร์ฟที่ผมเคยเล่นมานานแสนนานเลย นั่นก็คือ Ark Z นะครับ ดูของเขาของเขาดีจริงอ่ะ เปิดมาหลายเซิร์ฟมากนะ ดูดิ เปิดมา โอ้โห ตั้งแต่ผมเรียนอยู่ประมาณม.4 ม.5 ตอนนี้ก็จะปวสเรียบร้อยนะ ใครที่สนใจก็มาจอยด้วยกันได้นะ เราจะเริ่มกันด้วยกับเกาะแรกเลยก็คือ The Island เราจะไปเป็น step เลย แต่ว่าเราต้องได้ไปจอยทุกๆ map แน่นอนไปเริ่มจากเคลียร์เกาะนี้ก่อนเลย เริ่มเลย จอยเข้าไป Welcome to Ark Z Island PVE คูณ15 Server PVE นะ อันนี้ผมก็จะเล่นแบบ PVE นะ PVP น่าจะไปสู้กับเขาไม่ไหวหรอก นะ ก็เริ่มจากการสร้างตัวละครกันเลย
A few moments later.
โอเค เอาแหละ ชื่อต่อไปก็เป็น Survivor Name ชื่อของเราขอคิดกันนะ ด้วยกับกล้ามขนาดนี้ ด้วยกับความใหญ่ของตัว ชื่อเอาเป็น โอเค ผมได้ชื่อแล้ว ชื่อก็คือนี่เลย Y O Snick Body หน้ามึงโคตรเหมือน จะเป็นนักเพาะกล้ามนะ ใครอินเสิร์ตรูปให้ดูเลย ประมาณนั้น แต่ว่าเราต้องปรับผมมันหน่อยวะ ผมต้องเป็นสีดำวะมองไม่ได้อะดำ โอเค เอาแหละ create new survival ไปเลย นั่นมันเสียงอะไรก่อน จะตายไหมเนี่ย โอ้ยมาถึงมันก็จะมืดแล้วเนี่ยตายเถอะ เรา <laughs> อยู่ที่ไหนกันเหรอ ยูได้ยินเสียงอะหางตัวอะไร ฮิปโปโดคัส ไม่ใช่นี่ มันคือไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะบอนโต้ปะด้วยกับประสบการณ์ของผมเลยนะ ผมบอกเลยว่า การเล่นอาร์ของผมนั้น 2,000 บวก <laughs> แต่ว่าผมก็ไม่ได้เล่นมาตั้งหลายปีแล้วอ่ะ มันจะมีอะไรใหม่ๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อาจจะไม่ค่อยรู้ เริ่มแรกก่อนเลย ต่อยต้นไม้และ craft pickaxe concept ของ ARK เลย มี skin ด้วยเหรอ ใส่ได้ไหมเนี่ย มันจะใส่ไม่ได้นะ แล้วเมื่อเราได้ pickaxe มานั้น เราก็จะไม่ต้องเจ็บมืออีกต่อไป ก็จะฟาร์มให้มัน สบายกว่าเดิม เอาละขอฟินเอ้ยไม่ใช่นอนสิ นั่ง ลืมปุ่มไปหมดละตอนเนี้ย เดี๋ยวเราหา position ในการสร้างบ้านเราก่อนนะ แหลมนั้น เป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะดีนะผมว่า เดี๋ยวขอปรับภาพหน่อยมันจะแบบ แปลกๆว่ะ
One eternity later.
เป็นไงดีขึ้นไหม การหมุนมันก็ยังแปลกๆอยู่อะ น่าจะดีขึ้นแล้วล่ะ โอเค เราก็ เห็นบ้านของเราในอนาคตแหละ เป็นที่ position ที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ แล้วก็ลองไปก่อนเลย ว่าแต่ในน้ำนี้ปลอดภัยไหม เหมือนจะไปได้อยู่นะ มันมีซีไลแคนเองไม่เห็นมีปิรันย่าเลยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่ตกใจไปเองคิดไปเอง โอ้โหต้อนรับกันดีไปฟัง ขอเยี่ยวตัวไปก่อนแล้วกันนะยังไม่พร้อมนะ <laughs> ไปหาเรื่องพาราซอแล้ว ให้ตายสิเจ้านี่มันห้าวจริงๆเลยนะเจ้าดีโล เฮ้ย เฮ้ย อ๋อโดโด้กูก็นึกว่าอะไร ได้ยินเสียงฝีเท้า โอ้โห และนี่ก็คือบ้านของเรา เราจะสร้างบ้านกันตรงนี้แหละว้าว อุ้ย แขกตี้ <laughs> แขกตี้ขี้แตกไปแล้วเดี๋ยวขอ up level ก่อนแล้วกันก็ up เป็น fortitude สักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะมืดละ หรือว่ามันจะกำลังสว่างวะน้ำหนักและ damage โอเคมี SS ด้วยนะ ของ SS ก็มันก็ทำให้แบบ มีความคงทนมากขึ้น ถ้าจะไม่ผิดแล้วก็วางง่าย เราขออัพเป็นบ้านฟางก่อนเลยแล้วกันนะ basic เริ่มต้นเราจะอัปเกรดบ้านกันไปเรื่อยๆเลยเพื่อเป็นคอนเทนต์ของเรา บ้านฟางเริ่มเลยเราจะลงหลักปักฐานเลย เริ่มจากการสร้างฐานที่อยู่ก่อนนะเราต้องสร้างอันนี้ด้วยสิ นี่แล้วก็คบเพลิง มาเราต้องหาพื้นที่ที่แบบเท่าๆกันไหม พื้นที่เรามันไม่เท่ากันเลยวะ เราต้องเคลียร์หินนี้ก่อนอันดับแรก ตัวนั้นมึงอย่ามาทางนี้เชียวๆนะ เฮ้ยได้ยินเสียงตีนอีกแล้วอ่ะหลอนตีนไปหมดตอนเนี้ย โอเค เรียบร้อยเราก็จะวาง foundation กันดีกว่า high speed อีกแล้ว แล้วก็วางมั่วอีกแล้ว ปึ๊บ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 เดี๋ยวก่อน ทุกอย่างอยู่ในหัวสมองหมดแล้วแต่ว่า ไม้หมด เดี๋ยวต่อไปเอาไม้ก่อน ปึ๊บปึ๊บ ถ้าเราใช้ไม้เราต้องการไม้เราก็ต้องใช้ขวานนะ มันจะมีที่ฟาร์มเฉพาะของมันนะ สำหรับมือใหม่นะใครที่ไม่รู้ เอาละน่าจะเพียงพอ แต่กูหอบแล้วตอนนี้ ไอ้นี่ตัวอะไรมาน่ะ บ้านกูมันตรงไหมเนี่ยจะบอกนะไม่ตรงน่ะจะดูก่อน ก็ ดีแหละ ดีแหละมึง <laughs> ครับก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวของเกงหน่อยนึง โปรตัวมันโปรไม่ดีเท่าไหร่ปึ๊บใส่เข้าไป ใส่เข้าไป อ้าวขาดไฟเบอร์ ตัวกูโคตรหนักเลยนะ มีอะไรเยอะเกินไปเหรอ หินเหรอ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักได้นี่ หินเอากลับมาเอาละขอฟาร์มไฟเบอร์ก่อนนะ ด่านนี้เป็นเซิร์ฟที่ฟาร์มค่อนข้างที่จะง่ายเลยผมว่านะเหมาะสำหรับมือใหม่อะไรอย่างนี้เลย ใครที่แบบไม่ชอบฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยก็โอ้ยไอเคซัดเต่าแล้วนะ เอาหมุนกันนั้นหมุนกันรอบเลย <laughs> อย่าไปยุ่งของมันเอามายุ่งเรื่องของเราดีกว่า โอเคก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวต่อไปก็เป็นวอลใช่ไหม นี่ใช่ไหมวอลเนี่ยเดี๋ยวเอามาเยอะๆเลย30 วันเนี่ยพอไหม เริ่มต้นก็2ชั้นก่อนไหม เราค่อยขยายในอนาคตนี่เหลือเต็มเลยเป็นไง มันมีกล่องไหมกล่องไว้เก็บอ่ะ เอาคาบมาอย่างคาบมาแล้วนี่ ไง attach ญาติไปทำ What the fuck โอ้โหแล้วก็ บ้านกูอยู่ตรงนี้นะ ต้องเกิดอันนี้แหละเพราะอันนี้เราเกิดอันแรกใช่ไหม ปล่อยกูกลับไปบ้านเดิม ใช่ไหม โอเคกลับมาตรงเดิมละ ประเด็นคือ จะกลับขึ้นไปยังไง ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ไปเผลอปล่อยจอยถ้าเราวิ่งเราก็อาจจะรอดนะ <laughs> ถ้าเราวิ่งเราอาจจะรอดนะ ตายเถอะ อันนี้มันขึ้นได้ไหมก่อน เดี๋ยวขาหักนะใจเย็นนะ จะขึ้นได้แหละ โอเคได้อยู่ไปจะปึ๊บ โอเค โอ้ยรันทดแท้ ว้าว ว้าว อย่านะ อย่านะ ไม่ตามดิ อุ้ยมันอยู่ปากทางอ่ะแล้วกูจะขึ้นไงอ่ะ ต้องวิ่งดิวิ่งให้เร็วเอ๋ อัพวิ่งก่อนเลยนำไป ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็น ตัวมึงกลมกลืนไปกับ ไปแล้วกูไปก่อนละกัน อ้าวหายไปแล้วอ่ะ โอ้ยแอบแล้วกลมกลืนเลยนะไอ้กลัว ปัญหาเลยแรปเตอร์เนี่ย ไปยังอ่ะ ไปแล้วใช่ไหม ไปก็แย่แล้วว่าโอ้ยมัน เฮ้ยตรงนี้มันบ้านกูฮัลโหล เข้าป่าไปเข้าป่าไปดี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  เก็บของมา กูต้องสร้างเตียงไว้ไหม เตียงมันชื่ออะไรเบสเหรอ เฮ้ย มาแล้ว ไม่มีหนังไปยังอ่ะมึงไปยัง มันสามารถตีบ้านเราแตกได้ไหม ระดับ SS เลยนะเว้ยมันจะมาตีแตกได้ยังไงใช่ป่าวะ เอ้ามันไม่มีหน้าต่างเหรออันเนี้ย ฮัลโหล ถ้าไม่มีหน้าต่างก็ต้องไปเป็นไม้แล้วปะ กระโดดลงมาตามกูมาเลย โอ้ยกูกำลังเรียนเอ็นแกรมอยู่เลย ไม่ตายเลยตายไปรอบที่10ที่10ก็แย่แล้ว3พอ ข้างล่างนายน่าจะมีอะไรกินมากกว่านี้นะ หวังว่า นายคงจะไม่มายุ่งกับเรา ตัวอะไรตามหลังกู โอ้ โอ้ กูหลอนเสียงตีนไปหมดแล้วตอนนี้ ว่ายน้ำไหม มากูว่ายอ่ะ ไปแล้ว <laughs> รอแล้ว เฮ้ยเฮ้ย มันกลับเป็นกล้องหลังยังไงอะ ทีโลมจะตามกูมาทำเบือกแล้ว Where are you ไปหรือยัง ไปแล้วใช่ไหม เก็บของแล้วก็ กลับบ้าน ไป อุ้ยเหนื่อยวิ่งช้าของมันหนัก อย่าไปเก็บสิ <laughs> มือบอลจัง โอ้ย มึงเป็นนักกล้ามหรือเปล่าเนี่ย นักกล้ามนะไม่ใช่นักวิ่งหรอกมันก็เลยเหนื่อย โอ้ย skin เต็มไปหมด จับทิ้งให้หมด เฮ้ยอย่าทิ้งไฟเบอร์ดิ ต้องใช้ <sighs> กลับเข้าสู่ สภาพ ปกติ มั้ง พอสับไม้ทีหนึ่งเราจะสร้างกล่องได้ละไว้เก็บของ ไม้ไม้ไม้ไม่ใช่แทส โอเคมีอะไรใส่เข้าไปให้หมดไม่จำเป็นเป็นก็แบ่งมาหน่อยหน้าต่างอยู่ไหนอะได้หน้าต่างนี่ไง แต่ได้มันไม่มีหน้าต่างไอ้ฟางก็สร้างแบบผสมผสานไปเลยเอาสัก4อันไหมน่าจะใช่ เราจะไปล่าเนื้อกันนะเดี๋ยวก่อน ให้มันมีประตูให้มันมีอะไรให้แบบรูปเป็นร่างบ้างก่อน อีกอันหนึ่ง โอเค ต่อไปก็ดอ จะสวยจะเละจะตุ้มจะเป๊ะแค่ไหนมาดูกันบ้านเรา งอเท่เท่ตัวเนี้ย เอ๊แล้ววางวอก่อน งอ ต่อไปก็เป็น slope เดี๋ยวต้องสร้าง foundation อีกหน่อยนึงให้มันเป็นแบบเป็นระเบียงอะ เฮ้ยพอแล้ว cancel cancel โอ้ยหิวจริงหิวจังหิวไม่ไหว ขออนุญาตลงไปแล้วก็เดี๋ยวขอไปล่าเลยแล้วกัน อ้าว มาจากไหนวะเนี่ย เดโมลิตไปเลยแล้วกัน
A few inches later.
เอาละ spear ของเรา พร้อมใช้งาน เอาตัวนั้นก่อนเลยไหม เล่นไปดูไซส์เลย เอาละขออนุญาตลงก่อนเลยแล้วกัน อยู่น้ำ อยู่น้ำดีโลพวกนั้นไปไหน อาจจะจัดการเจ้านี่ไงเป้าหมายของเราตัวแรก อุ้ย ไข่อะไรเนี่ย ไข่เหล็กเหรอ เอ้าเก็บไม่ได้ค้างฮัลโหลเจ้าดีโล ถ้าพร้อมแล้วชึกขอเปิดก่อนเลยแล้วกันชึก กระโดดหลบปับเข้าไปที่หน้า knockback แจ็คน็อกตาย อะไร ก่อนอื่นเลยขอ จะเป็นมิตรใช่ไหมใช่ไหมได้แหละ เจ้าเป็นมิตรข้าจะไม่ทำอะไรเจ้าแล้ว เราจะหาตัวที่ ไม่ค่อยย่านดีกับเรา <laughs> ว่าไงล่ะเจ้าพร้อมหรือยังเจ้าดีโล จึ๊บตูดแทงตูดเข้าไป มาแล้วปึ๊บกระโดดหลบจึ๊บจึ๊บจึ๊บ บอกเลย step นี้ไม่ไง ตายไปซะ ขอเนื้อเจ้าหน่อย เอาล่ะ ตัวต่อไป เจ้าอย่างนั้นเหรอพร้อมที่จะตายหรือยัง ปั๊บแทงมาดิ เฮ้ย โอ้ยเกือบหลบเกือบโดนเกือบหลบไปแล้ว ตาย เอาละตอนนี้ข้าจะขอหนังแล้วกันนะ ว่าไงเจ้าเต่าเวลเยอะไหมเนี่ยเวล61เวลกู41สู้กันได้ แต่ว่าขอผ่านก่อนแล้วกัน อุ้ยโดโดว่ะ ว่าแต่ มันจะมีโดโดใส่หมวกนี่นี่ไง เพตัวนี้สีสวย คามอน ถ้าต้องเป็นของข้าและนี่คือสัตว์เลี้ยงตัวแรกของเรา สลบสลบ เฮ้ย โอ้ย ทำไมมันเริ่มเจ็บ เข้าไป เข้าไปที่หัว นี่ไงเข้าไป สลบไหม ถามจริงแล้วนะเจ้าเนี่ย บอนนี่โดโด อายุโอเคอุ้ยเลือดมันโชกตัวแล้วอ่ะ ตาย เดี๋ยว ถือได้ด้วยว่ะเฮ้ยล้ำหมด อาจจะเอาของกินมาเขวี้ยงเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะ ขอโทษด้วยเจ้าข้าตั้งใจจะจับเจ้านะแต่ว่าไม่เจ้าตายเลยก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่ามันจับ passive ว่ะ เฮ้ยน่าสนใจนะตอนนั้นมันยังกลัวอยู่เลยอะ ก่อนอื่นเรา หาเสื้อผ้าใส่ก่อนดีกว่า เฮ้ได้เสื้อแล้วโอ้โหโอ้ยนึกว่ากล้ามปลิ เอาละถุงมือรองเท้าและ หมวกมันจับ passive ใช่ไหมเดี๋ยวขอลองหน่อยสิ เอาอาหารมาไว้ที่เลข0ไปขอลองหน่อยสิ ว่าไง ไม่ได้อ่ะ ตัวธรรมดาสว่าอยู่ตรงนี้ แต่สีมันไม่สวยเลยนะ มีความแบบชาเขียวก็ได้อยู่นะชอบชาเขียวก็เอาเลยแล้วตัวนี้แหละมา สลบเถอะขอร้อง เออต้องอย่างนั้นสิ เอาแหละสัตว์เลี้ยงตัวแรกของเรา เอาแหละกินมาซะ ต้องเบอร์รี่ดำไหม เอาไปลูกเดียว เบอร์รี่ดำก็จะช่วยในการเพิ่ม สลบนะ นี่ไง มาแล้วตั้งชื่อก่อนเลย option change name CHAREEN ชาเขียว เฮ้ย <laughs> ไปกด cancel ทำไม นะเจ้าชาเขียวหัวเจ้าเหมือนชาเขียวมากๆเลยไปละเอากลับบ้านก่อนไอ้เป็ดตัวนั้นมัน จะจับได้ไหมวะ สีมันสวยมากเลยนะ ชมพูน้ำเงิน โอ้ย เดี๋ยวทำไมมันกัดอะ โอ้ยมันสู้เหรอมาดิ เฮ้อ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  Come on dude ตายไปสิ ตายไปดิ โอ้ยมันถึกอยู่นะ โอ้ยเวล76เอ้าหนีเหรอ หนีเหรอเอาจะกลับมาฉกเหรอ หืม แทงเข้าไปที่หัวแทงเข้าไปที่หัว จะคอพับไปเลย เอาละ ให้หนังเอาละพาเจ้าหนูน้อยกลับบ้านดีกว่า เสียงอะไรอะ หลอนหูจังวะ เฮ้ย ยังเหมือน ไปแล้วไปแล้วอย่าหันไปกลับไปมอง หันหลังกลับไปมอง โอเค ถึงสักทีบ้านเราบ้านแบบผสมผสาน ที่โคตรจะไม่เข้ากันเลย โอเคเราก็ได้สัตว์เลี้ยงมาตัวแรกละและอาหารมื้อโตๆ300 ชิ้น ไม่ต้องกลัวอดตายละ โอ้ยมาแล้ว1 ชิ้น งับ เอาละ ขออนุญาตกินก่อนเลยว่าแต่เจ้าแรปเตอร์ตัวนั้นไปไหนละ Raptor หายไปแล้วอู้ตรงนั้นมีพอร์ซอเทค มาสร้าง slope กันดีกว่า เอาละ กลับเข้าสู่ภารกิจสร้างบ้าน จะได้เป็นบ้านสักที บ้านที่ไม่มีหลังคา แล้วมันจะเอาอะไรไปกันฝน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันใช่จริงปะเนี่ย เอาอันนี้มันไม่ใช่ slope นี่ มันคือ ceiling ตายสิขาดแทส วิ่งเลย slope เราเลย โอ้ย40 อัน เอาทำเบือกก็ได้ละ สัก20พอไหม20ก็น่าจะเยอะไป10ไปก่อนแล้วกันเบื้องต้น เอาว่าข้างในก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราต้อง คัดเตียงสักเล็กน้อย วออยู่ในนี้ใช่ไหมมีไหม โอเคมีอยู่โอเคประมาณนี้ มันก็เป็นห้องของเรา ไว้นอนดูอยู่ขอเทสเตียงก่อนเลยแล้วกัน ง้อ ดีไหมวะ ดีแหละ เราต้องทำไอ้นี่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ ceiling เมื่อกี้อยู่ไหนวะนี่ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ เพดาน ใช่ใช่ใช่เพดาน นี่ เอาละ เฮ้ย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  กูได้ยินเสียงตีนนะ อย่ามายุ่งแถวบ้านกูดิเสียว แอบมุงก่อน อยู่ในความสงบ มันไปยัง มันไปแล้วใช่ไหม เสียงตีนมันไม่มีแล้วน่าจะไปแล้วแหละ โอเค อุ้ยฝนตกว่ะ ตกพรำๆเฮ้ยเวลาอยู่ในบ้านก็ฝนตกเข้ามาได้ยังไงเรา <laughs> อุ้ยคุณเราจะพูดเลยว่าฝนมันตกเข้ามาไม่ได้ถ้าอยู่นอกบ้านก็ฝนตกอ่ะ เดี๋ยว นั่นไหนฝนหยดอ่ะ อยู่ข้างนอก ฝนตก เข้าไปข้างใน ฝนไม่ตกก็จริงแต่ว่าข้างนอกไม่เห็นฝน Very good คุณภาพ เอาละเราต้องทำงานตากตามหน่อย กลางฝนเลยแล้วกัน เฮ้ย ก็ถือว่า ใช้ได้ หรือเปล่าวะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวกูว่ากูจะต่อเติมตรงนี้ออกมาหน่อยหนึ่งดีกว่า อีกบล็อกหนึ่งน่าจะดีว่ะ โอเค เราก็อ๋อ มาวางแล้วนี่ว่ะ เอาบล็อกออกไปหนึ่งอัน เฮ้ยบล็อกมันจมดินไหมเนี่ย บล็อกมันจะจมดินหน่อยๆอ่ะ โอ้ย ช่างมันนิดเดียว โอเค เรียบร้อยนะ บ้านของเรา แต่ตรงนั้นจะเป็นที่หลอมเหล็ก ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ เอาว่า ก็ได้อยู่นะ งอ ดูบ้านของเรากันดีกว่า งอโอ้โห ได้มุมไกลเลยอะไปเท่เท่เท่อยู่ ปกคลิปว่ะ <laughs> อันนี้เป็นปกคลิปแล้วแหละ โอเคนี่ก็คือบ้านเราก็เสร็จเรียบร้อยนะ เอาแหละทีนี้ก็ เดี๋ยวซูมเข้ามาใกล้ๆกัน โอเคนะ วันนี้เราก็น่าจะจบกันเพียงพอแค่นี้ เราก็ได้บ้านมาหนึ่งหลัง ก็ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กันสักนิดนึง <laughs> เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเค วันนี้ก็พอกันไปเพียงเท่านี้แหละ ไปเจอกันใหม่ part หน้า see you again เจอกัน